นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการปรับคณะรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ห้าที่กำลังจะเกิดขึ้นว่ามีการสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองขึ้นมาใหม่เรียกว่าตีท้ายครัวพรรคการเมืองเพราะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะผู้จัดการรัฐบาลร่วมกับผู้มีบารมีนอกพรรคร่วมรัฐบาลบางคนหลอกล่อสสด้วยผลประโยชน์และตำแหน่งรัฐมนตรีโดยดึงสมาชิกบางพรรคบางกลุ่มโดยไม่ผ่านระบบพรรคทั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคเพื่อให้เข้าไปร่วมรัฐบาล
วันนี้ผู้ที่ สูญหายนะครับ จำนวนเกือบ ล่าสุดนะครับ รุกพรรคเพื่อแผ่นดินยังไม่พอ ดึงมาตุภูมิแล้วยังไม่พอ กลับยังมาล่อและรุกหนักกับพรรคเพื่อไทยนะครับโดยวางแผน ดึงสสของฝ่ายค้าน จะเอาได้ถึงสิบเสียง โดยมีการเสนอตัวเลขเจ็ดหลัก พอสสบางท่านตอบปฏิเสธเพราะว่ากลัวตัวเองเนี่ยจะถูกกล่าวหาว่าเป็นหมากลางสภา ในการที่ไม่รู้จัก คำว่าการทำหน้าที่สสเหนือและอีสานเนี่ย เขาจึงตอบปฏิเสธไปก็เสนอกลับมาใหม่เป็นแปดหลักครับพร้อมสิบสสกับหนึ่งโควต้ารัฐมนตรี นี่คือสิ่งที่ รัฐบาล กับนักการเมืองผู้มากบารมีเนี่ยที่บอกว่าจะต้องเพิ่มตัวเลข ให้กับ การสนับสนุนรัฐบาลเนี่ยให้มีความเข้มแข็ง ซึ่ง ต้องขอบคุณสสพรรคเพื่อไทย หลายท่านที่เอาคำพูดนี้มาบอก กับผู้ใหญ่ในพรรค ว่าไม่อยากรับเพราะรับไปก็รู้ว่ารัฐบาลนี้ มันขาดความชอบธรรมไปแล้วการปรับปรับครม.เที่ยวนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน เปรียบเสมือนครม.ชุดนี้ เหมือนของเน่า ถ้าร่วมกันไปแทะเนี่ย เราก็เน่าติดตัวไปด้วยกลัวจะสอบตกในคราวหน้าเพราะประชาชนในภาคอีสานก็ดีภาคเหนือก็ดีเขารับรัฐบาล ชุดนี้รับการบริหารรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์ชุดนี้ไม่ได้ เมืองที่มีหน้าที่
นายพร้อมพงษ์กล่าวอีกว่าการที่รัฐบาลปรับพรรคเพื่อแผ่นดินและกลุ่มสสที่พิทักษ์ผลประโยชน์ประชาชนออกจากครม.แล้วยังปกป้องนายชวรัตน์ชาญวีรกูลและนายโสพลสารัมรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยทั้งสองคนที่ได้เสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งในการอภิปรายและยังแก้ข้อกล่าวหาเรื่องทุจริตไม่ได้
ทำงานลำบาก เพราะทุกคนบอกตรงกันว่า มันอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉิน การที่เราจะไปตรวจสอบหน่วยงานก็ดี ที่ที่ถูกกักขังในค่ายทหารก็ดี รวมถึงไปตรวจสอบ หลายที่เนี่ยเกิดปัญหา วันนี้คุณอภิสิทธิ์
ทั้งนี้นายอภิสิทธิ์ได้ตั้งกฎเหล็กเก้าข้อมาใช้ในการบริหารและตรวจสอบการทำงานของรัฐมนตรีซึ่งประเด็นการทุจริตก็อยู่ในกฎเหล็กทั้งเก้าข้อแต่วันนี้นายอภิสิทธิ์กลับมองไม่เห็น
อยาก สร้าง เขาเรียกว่าอยากทำบุญนะครับ ให้กับผู้สูญเสีย ที่เราร้องขอกับคุณอภิสิทธิ์ รัฐบาลหลายครั้ง รวมทั้งร้องขอจาก
ส่วนกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้นำคดีที่ญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุสลายการชุมนุมเมื่อวันที่
กรมสอบสวนคดี สำนักงานตำรวจแห่งชาติและสอส
สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
เ
ซึ่งเป็นเหตุให้ประชาชนเสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด ราย บาดเจ็บมากกว่า แปดร้อย ราย เป็นคดีพิเศษนั้น จนถึงบัดนี้คดียังไม่มีความคืบหน้า เพราะกรมสอบสวนคดีพิเศษมุ่งเน้นไปกับการออกหมายจับแกนนำกลุ่มนปช.ในข้อหาก่อการร้ายล่าสุดได้ออกหมายจับไปแล้ว สาม ชุด และจะมีการออกหมายจับในชุดที่ สี่ อีก สิบแปด คน ทางพรรคเพื่อไทยจึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลนายอภิสิทธิ์หยุดใช้หน่วยงานกรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการกำจัดประชาชน นักวิชาการ นักธุรกิจ สื่อมวลชน รวมถึงนักการเมืองที่คิดต่างและอยู่ตรงกันข้ามกับรัฐบาล โดยในวันนี้ได้มีญาติของผู้ที่สูญหายไปในเหตุการณ์สลายการชุมนุม เข้ามาแจ้งรายชื่อไว้กับทางพรรคเพื่อไทยกว่า สี่สิบ รายชื่อแล้ว และแจ้งกับทางมูลนิธิกระจกเงาทั้งหมด สามสิบแปด รายชื่อ ซึ่งทางญาติของผู้ที่สูญหายได้ออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลและสอช.ประกาศรายชื่อของผู้ที่ถูกจับกุมหรือถูกกักขัง รวมทั้งสถานที่กักขังผ่านทางสื่อต่างๆ เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย นายพร้อมพงษ์ยังกล่าวต่อว่าในวันจันทร์นี้ทางพรรคเพื่อไทยจะเดินทางไปยื่นหนังสือต่อปปช.เพื่อให้เอาผิดกับพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในข้อหาปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันอังคารที่ แปด มิถุนายนนี้ ส่วนกรณีที่ดินเขาแพง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่บุตรทั้งสามคนของนายสุเทพเทือกสุบรรณถือครองอยู่นั้น ทางพรรคเพื่อไทยได้ตั้งทีมกฎหมายและทีมสสลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อหาหลักฐาน เมื่อมีข้อมูลครบก็พร้อมที่จะดำเนินคดีในทันที